การใช้ Photoshop ในการปรับแต่งภาพเพื่อทำเป็นหนังสือนิทานนะครับ เริ่มต้นเราเปิดโปรแกรม Adobe Photoshop ขึ้นมา จะเป็นเวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ คำสั่งการใช้งานพื้นฐานจะไม่ต่างกันมากนัก หลังจากนั้นเมื่อได้ โปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปเราจะต้องเปิดไฟล์ภาพ ของเรานะครับขึ้นมาในนี้ตัวอย่างจะมี จากการถ่ายโดยใช้ iPad นะครับ เราจะเปิดจาก Photoshop ไปที่ Open นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ภาพของเรา หรือจะเปิดโดยการ ลากจาก Explorer มาเลยก็ได้นะครับ ลากมาแล้วก็ นำมา แช่ไว้ตรงแท็บของ Photoshop นะครับ แล้วก็ปล่อยตรงพื้นที่ว่างตรงนี้ ภาพก็จะเปิดมาได้เร็วเหมือนกัน จากนั้นนะครับเมื่อได้ภาพมาแล้ว เราจะต้อง เปิดไฟล์ new นะครับ เพื่อเปิดชิ้นงานใหม่ขึ้นมา name จะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะไม่ตั้ง ที่จะต้องปรับก็มีไซส์ตรงนี้นะครับ ต้องเป็น A4 ถ้าใครหาไม่เจอ คุณจะต้องมาเลือก International Paper ตรงนี้นะครับ ที่ Preset ก่อน จากนั้นก็มาเลือกไซส์เป็น A4 เรากำหนดที่ A4 นะครับ Resolution ก็คือความละเอียด เราเอาสัก 72 ก็พอนะครับ เพราะว่าเราเอาไปเผยแพร่ทางเว็บ นี่ก็ถือว่าเยอะพอแล้วนะครับ จากนั้นก็กดโอเค ทีนี้ภาพที่เรา ใช้นะครับนิทานอีบุ๊กของเราเป็นแนวนอนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการหมุนก่อนไปที่ Image แล้วก็ Rotate ตัวนี้นะครับ เลือก 90 องศา กด Ctrl ลบนะครับ เป็นการซูมเอา ถ้ากด Ctrl บวกก็ซูม in นะครับ ซูมเข้ามา เราก็จะเห็นว่าอ๋อมันกลายเป็นแนวนอนแล้ว เราจะได้ 2 หน้าต่างมานะครับ 2 หน้าต่างก็คือ ภาพที่เราถ่ายมากับ หน้าต่างที่เป็นขนาด A4 แนวนอนนะครับ ทีนี้ต่อไปให้เรามาคลิกที่ เครื่องมือ Move Tool นะครับ ให้อยู่ในเครื่องมือ Move Tool ที่เป็น ลูกศรสีดำตัวนี้นะครับ Move Tool หรือกด V ก็ได้ แล้วเราก็ คลิกที่ภาพที่เราถ่ายมา แล้วก็อย่าเพิ่งปล่อยนะครับ คลิกแล้วลากมาแล้วมาปล่อยในพื้นที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่ของเรา ที่เราสร้างชิ้นงานขึ้นมาใหม่ ทีนี้กด Ctrl ลบนะครับ กด Ctrl ลบ ที่เราเห็น จุดไข่ปลาแล้วก็มีสี่เหลี่ยมก็คือขนาดของชิ้นงานทั้งหมดซึ่งมันใหญ่มาก เราก็ต้องย่อมันลงมานะครับ กดชิปไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะรักษาสัดส่วนของภาพให้มันถูกต้องนะครับ ไม่ให้มันเพี้ยน กดชิปค้างไว้ด้วยนะครับ จะเอาจุดไหนก็ได้นะครับ ลองปรับดูตรงจะตรงกลางหรือตรงมุมนะครับ เราจะเห็นความแตกต่าง ถ้าภาพเล็กมองไม่เห็นชัดก็กด Ctrl บวกเข้ามานะครับ ถ้าตรงนี้เราสามารถเลื่อนได้นะครับ หรือจะใช้คีย์บอร์ดนะครับ กดขึ้นกดลงกดซ้ายกดขวาได้ เลื่อน ตาม ให้ได้ตามจุดที่เราต้องการ